มาครับเพื่อนๆครับกับ Isuzu Cab ยกสูงเกียร์ธรรมดาเลยที่สำคัญคือเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซล สี่คูณสี่ ครับ V-Cross ปี สองพันยี่สิบสอง บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หายากในตอนนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่ง rare item เลยผมบอกเลยใครนะครับดูแล้วอยากได้ไม่ต้องอะไรเยอะเพื่อนเดี๋ยวผมพาดูไปคันแรกครับ มันมีทั้งหมดอยู่ ห้า คันนะเพื่อนนะเซตนี้เอาคัน สอง คันนี้ไปก่อน แปดหกสองเจ็ด เพื่อนๆดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันหน้าน็อตเดิม เนี่ยความว่าเดิมคือน็อตไม่มีขยับ ไม่มีแกะนี่คือสีเดิมโรงงาน ฝาโปรงหน้าไม่เคยถอดทำสี และที่สำคัญหัวใจหลักคือเครื่องยนต์ตัวนี้เครื่อง สามพัน ดีเซล หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า เพื่อนๆดู ฟังนะฟังเอา นิ่งมากครับ นี่คือรถคุณภาพสูง เพื่อนๆดู คิว ซี เพจยังอยู่เลย นี่ ใครเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามผมอยู่แล้วก็อยากได้แคปเครื่อง สามพัน Isuzu มาแล้วครับ นี่คือ V-Cross นะครับ เป็นอีกหนึ่งเซตที่เอามาให้เพื่อนๆได้เลือกกัน อ่ะ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ยางปียี่สิบห้าครับ ยางปีเดียวเลย ปีนี้เลย แห้งๆเลยเพื่อนเนี่ย เอาใครทันก็เอาไปใช้งานกันเด้อ มาดูภายในครับ ภายในก็เนื่องด้วยเป็นตัว Z เพื่อนจะเป็นเบาะหนังสีดำ ถ้าเก็บ เนี่ยได้จะเป็นสีขาวนะครับ กุญแจได้มาครบเลยสองดอกครับ พวงมาลัย multifunction ครับ มี ฝั่งซ้ายมือก็จะควบคุมเสียงพวงมาลัยบลูทูธขวามือจะเป็นควบคุมความเร็วหรือ Cruise Control เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กับ เก้าพันแปดสิบ กิโลเมตร ไม่ได้เยอะนะเพื่อนนะ ผมบอกเลย นี่ เกียร์ธรรมดาเดินหน้า หก speed Switch shift on the fly คือสวิตช์ปรับรูปแบบการขับ ขับ สอง ขับ สี่ ห้า สี่ low แล้วก็มีระบบลงที่ลาดชัน diff lock เอาละสิ สวยงามมากเพื่อน ราคายังไม่ออกน่าจะวันนี้ก็พรุ่งนี้เพื่อน วันนี้วันที่ สิบอ่า วันรัฐธรรมนูญด้วยวันที่ สิบ ธันวาหกแปด ใครเจอคลิปแล้วอยากได้ด่วนๆเลยเพื่อนเอาไปใช้ก่อนปีใหม่ได้เลยเนี่ย เพื่อนๆดู โอ้โห มันไม่ค่อยมีครับ ตอนแรกผมตกใจเอ้ V-Cross เป็นมี cab ด้วยหรือ พอเจอของจริงโหรีบเอามารีวิวเลยเพื่อนนี่ ของแท้ ดู คิว ซี ตัวกันเลยยังอยู่อยู่เลยครับเพื่อนดูน็อตเดิมมาก โอ้โห เอา ใครกำลังหาไปใช้งานครับ เป็นอีกหนึ่งเครื่องยนต์ที่เป็น ผมบอกเลยเป็นเป็นเจ้าพ่อแห่งขุนเขาอีกค่ายหนึ่งเลยนะ เครื่อง สามพัน ตัวนี้นะครับ นี่เพื่อนดู แล้วเป็น cab ด้วยนะครับ สี่คูณสี่ diff lock สีบรอนซ์เงิน รุ่น แซด ดี ดี ไอ มีกล้องมองหลังเรียบร้อยนะครับ กันชนท้ายของเขาเลย แล้วก็ liner จะเป็นของ D-Max แท้ แต่ว่ามีการร่องรอยการใช้งาน น่าจะบรรทุกถังน้ำมันนะ ผมว่านะ มันมีกลิ่นน้ำมันนิดๆหน่อยๆนะครับ แผงท้ายอะไรเดิมหมดนะครับเพื่อนเลย เดิมๆคันแรกนะ ผมบอกเลยว่าคันไหนก็ได้ราคาน่าจะประมาณหกแสนกลางๆนะเพื่อน อันนี้ประมาณไว้นะครับไม่รู้ว่าคณะกรรมการเขาจะสรุปมาเท่าไหร่นะ แต่ที่แน่ๆคือมันเป็นรถที่หายากเลยแหละอ้าว ปี สองพันยี่สิบสอง กระบะบรรทุกไม่มีหลังคาเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซล หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้ากับที่หนึ่งนะครับก็ คันแรกก็โอ้โหสวยแล้วเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย body อย่างเงี้ยเอาไปใช้งานกัน คันที่สองครับเพื่อนๆสำหรับเซตนี้ ไม่แพ้กันนะผมบอกเลยความสวยของ body นี่ แปดหกสามสาม มาดู อันนี้คันนี้ล้างทันก็เลยให้เขาล้างมาให้นี่ดูน็อตเดิมๆน็อตฝาโปรงหน้าไม่มีขยับเพื่อนๆดู ปั๊มเบรก เอ บี เอส ดิสวยกิ๊บเลย ห้องเครื่องยังกับป้ายแดงเพื่อนเนี่ย เครื่องเดินนิ่งมากเพื่อนๆฟังนะ สุดไหม เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซล หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าเอาไปเลยเพื่อน ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนี่เพจยัง คิว ซี ยังอยู่เลย น็อตเดิมๆอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าน็อตเดิม เนี่ยเดิมมาก นะครับ นี่แหละ ใครซื้อทันรีบเอาไปเลยเพื่อนเครื่อง สามพัน ไม่ไม่ง่ายๆนะครับไม่มาบ่อยๆ V-Cross นี่ เอา ยางครับสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดยางเป็นสองพันยี่สิบห้าเหมือนกันนี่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 ยี่สิบห้า ช่วงล่างแห้งๆอย่างที่เห็น โอ้โหเจ้าพออีแม่เอ้ย <laughs> มาใครเห็นแล้วอยากได้ทักมาโลดคันไหนก็ได้สองคันนี้ ชุดแรกเพื่อนดูกุญแจได้มาครบเลยสองดอกครับ และที่สำคัญเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แปดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้าเอาละสิ ผมว่าราคาน่าจะอยู่ประมาณนั่นแหละหกแสนกลางๆหรือเลทหน่อยๆนะเพื่อนนะ เพื่อนดูเกียร์ธรรมดาเดินหน้าหก speed หัวเกียร์สวยมาก Shift on the fly นะครับ นี่ ลงที่ลาดชัน diff lock ครบหมด มีกล้องบันทึกหน้าแถมไปด้วย อ่ะ ผมใส่เกียร์ถอยให้นิดนึงเกียร์ถอยต้องดันก้านเหมือนวอลโว่เพื่อนปึ๊บแล้วก็ดันไปสุด แล้วก็นี่กล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์วัดระยะให้เรียบร้อยจ้านี่ เอาไปดู <laughs> ผมกลัวเพื่อนๆไม่ทันไม่ใช่เหรอครับเพราะว่ามันมาแค่ห้าคันเซตนี้นะครับ ของปีนี้นะปีหน้าไม่รู้แล้วนะครับปีนี้แหละ มีอยู่แค่นี้เข้ามาห้าคันแต่ว่าสองคันนี้ใครเอาทันก็ ยินดีด้วยนะครับรอราคานิดนึงแต่ราคาซื้อได้เพื่อนบอกเลยราคาเดี๋ยวรออีกน่าจะไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้วันนี้วันที่สิบ สิบธันวาหกแปดนะเพื่อนดูชอยสายล่าง เดิมมากครับ สิบธันวาหกแปดครับ ถ้าวันนี้นะครับราคาออกก็ยินดีด้วยกับคันที่ใช้ สำหรับคนที่โทรมานะครับ เดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ ถ้าออกพรุ่งนี้ก็ ว่ากันไปเพื่อนได้หมดครับ นี่ สองพันยี่สิบสอง กระบะบรรทุกไม่มีหลังคา สองจุดสาม เครื่อง สามจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าดีเซลอันดับที่หนึ่ง เป็นอีกหนึ่งเซตนะครับที่เป็นรถผมจะบอกว่าต่อไปมันจะเป็น rare item แล้วนะครับ เพราะว่า รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเครื่อง สามพัน จะหา ค่อนข้างที่จะ ไม่ หาง่ายแล้วนะเพื่อนแล้วราคาก็จะโดดไปเยอะเลยอ่ะใครซื้อทันในเซตนี้สองคันแรก นะเบอร์โทรอยู่ด้านหน้า ทักมา ไปแล้วเพื่อน สวัสดีครับ